Anuban Uttaradit แหล่งประสิทธิ์ประสาทวิชา ลูกหลานล้วนก้าวหน้า ทุกแหล่งล่าต่างชื่นชม สถานศึกษาเด่น เรามุ่งเน้นอย่างเหมาะสม คุณครูช่วยอบรม บ่มนิสัยให้ศิษย์ดี
สวัสดีค่ะ วันนี้วิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 งานเกษตร วันนี้เราจะได้มาเรียน เรื่อง การปลูกผักสวนครัวนะคะ กิจกรรมที่ 1 นะคะ เนื้อหาสาระ ที่จะเรียนคือการปลูกผักสวนครัวประเภทของผักสวนครัว และการปลูกผักสวนครัวในภาชนะค่ะ สาระสำคัญ ผักสวนครัวเป็นพืชที่ปลูกใช้สำหรับการบริโภคในครัวเรือน ใช้พื้นที่ไม่มากนะคะ เช่น ผักกาด มะเขือกะเพรา โหระพาค่ะ เมื่อเรียนแล้วนักเรียนจะได้ เป็นทักษะของการใช้วัสดุอุปกรณ์ การใช้เครื่องมือ การปลูกผักสวนครัว ทักษะการทำงานอย่างเป็นขั้นตอนตามกระบวนการทำงาน ทักษะของการดูแลผักสวนครัวในภาชนะค่ะ คุณลักษณะ ที่ได้นักเรียนจะได้เห็นคุณค่าของการใช้เวลาว่างเกิดประโยชน์ มีจิตสำนึกในการประหยัดตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ หัวข้อที่ 1 ที่เราจะได้เรียนนะคะ ผักสวนครัว การปลูกผักสวนครัวนะคะเป็นพืชที่ปลูกใช้ บริโภค ภายในครัวเรือนใช้พื้นที่ไม่มากนะคะ เช่นผักกาด มะเขือ กะเพรา โหระพาค่ะ ประเภทของผักสวนครัวนะคะ เราแบ่งผักสวนครัวแบ่งตามส่วนที่นำมาทำเป็นอาหารนะคะ ข้อที่ 1 ผักสวนครัวที่ใช้ผลและฝักเป็นอาหารนะคะ ซึ่งมีมากมายเลยนะ เช่น มะเขือเทศ พริก ฟักทอง มะระ ข้อ 2 ผักสวนครัวที่ใช้รากและลำต้นใต้ดินและหัวเป็นอาหารนะคะ เช่น หอมหัวใหญ่ แครอท เผือก มันเทศ หัวไชเท้าเป็นต้นค่ะ ผักสวนครัวที่ใช้ใบและลำต้นเป็นอาหารนะคะ ได้แก่ สะระเน่ ผักบุ้ง กะหล่ำปลี ผักกาดค่ะ 4. ผักสวนครัวที่ใช้ดอกเป็นอาหาร เช่น ดอกสโหน่ ดอกกุ้ยช่าย ดอกขจร 5. ผักสวนครัวที่ใช้ก้านใบเป็นอาหารค่ะ เช่น บัวสาย คูน ต้นหอมค่ะ หลักการปลูกผักสวนครัวในภาชนะนะคะ การเตรียมภาชนะนะ ก็คือเราควรใช้ภาชนะที่ชำรุดหรือแตกเล็กน้อย เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ แล้วขนาดก็ไม่เล็กใหญ่เกินไป ที่ก้นภาชนะจะต้องมีรูนะคะ ภาชนะที่ใช้อาจจะเป็นกะละมัง ถัง กระถางเก่าๆนะ หรืออะไรที่พอทดแทนกันได้ค่ะ การเตรียมพันธุ์พืช เราควรเตรียมเมล็ดที่แก่จัดแล้วและตากแห้ง และถ้าเป็นกิ่งพันธุ์ เราก็ควรเตรียมกิ่งพันธุ์ที่มีกิ่งแข็งแรงนะคะการปลูกเราควรปลูกตามฤดูกาลนะคะ เขาจะบอกนะว่าผักชนิดไหนควรปลูกในฤดูไหนเดือนไหนนะคะ การปลูกแบบนี้จะทำให้ผลผลิตดี มีคุณภาพ และเราควรศึกษารายละเอียดของผักที่เราจะปลูกด้วยนะคะว่าผักชนิดนั้นๆเนี่ยชอบดินอย่างไร รดน้ำอย่างไรเป็นต้นค่ะ การดูแลรักษา ควรให้น้ำให้ปุ๋ยอย่างเพียงพอ มีการกำจัดวัชพืช กำจัดแมลงต่างๆ อันนี้ก็เป็นการรดน้ำผัก ควรรดเช้าเย็นนะคะ ไม่รดตอนอากาศที่ร้อนหรือว่ามีแดดจัด และมีการถอนหญ้านะคะการ กำจัดแมลง ทิ้ง การเก็บเกี่ยวนะคะ ควรเก็บเกี่ยวเมื่อผักของเรามีอายุที่เหมาะสม อย่างเช่นกะหล่ำปลีก็ควรเก็บตอนที่เขาเป็นหัวแล้วนะคะ ที่ห่อเต็มที่แล้ว จะมีคุณภาพนะคะที่ดี การเก็บเกี่ยวทานตะวันต้นอ่อน ก็ควรเก็บเกี่ยวประมาณ 7 วันเป็นต้นไปนะคะ จะได้ทานตะวันที่กรอบอร่อยนะมีคุณค่าทางอาหารที่ดีค่ะ วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ปลูกผักสวนครัวในภาชนะ อันที่หนึ่งก็คือดินร่วน หรือดินร่วนปนทราย ดินชนิดนี้จะทำให้ผักงอกงามค่ะ 2. แกลบดิน แกลบเผา หรือถ่านแกลบ ใช้สำหรับการผสมดินให้ร่วน เพื่อให้น้ำและอากาศผ่านได้สะดวก ทำให้พืชงอกงามได้ค่ะ 3. การใช้ปุ๋ย คอกและปุ๋ยหมัก ช่วยเพิ่มธาตุอาหารในดินได้เป็นอย่างดีค่ะ 4. เราใช้ปูนขาวสำหรับปรับสภาพดินที่เป็นกรด เพื่อให้เหมาะสมกับการปลูกพืชค่ะ 5. ภาชนะ ที่ใช้สำหรับการปลูกผักสวนครัว เช่นกะละมังพลาสติก ถังน้ำ วงยางนะวงยางรถยนต์ที่ไม่ใช้แล้วนะคะ วงบ่อซีเมนต์ การใช้กระบะไม้ หรือกระถางดินเผาค่ะ ข้อ 6 ช้อนปลูก ใช้สำหรับขุดย้ายต้นกล้า ขุดหลุมเล็กๆ เพื่อปลูกผักและใช้ตักดินและตักปุ๋ยค่ะ ซ่อมพรวน ใช้พรวนดินให้ร่วนซุย และบัวรดน้ำ ใช้รดน้ำ ผักสวนครัวนะที่อยู่ในภาชนะ น้ำจะไม่แรงเกิน ต้นผักสวนครัวจะ ไม่ถูกทำลายนะคะไม่โดนน้ำแรงเกินไป ตัวอย่างการปลูกผักสวนครัวในภาชนะค่ะ วันนี้ครูได้นำตัวอย่างของการปลูกทานตะวันต้นอ่อนนะคะ ทานตะวันต้นอ่อนเป็นพืชที่นิยมในเมนูของ อาหารของคนที่รักสุขภาพนะกำลังติดเทรนเลยนะคะ นอกจากทานตะวันต้นอ่อนจะปลูกง่ายแล้ว ยังมีคุณค่าทางอาหารสูงกว่าถั่วชนิดอื่น มีวิตามิน A ช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณ มีวิตามิน B1 B12 B2 ช่วยบำรุงสมอง ช่วยป้องกันโรคสมองเสื่อม ทีนี้เรามาดูขั้นตอนการปลูกทานตะวันต้นอ่อน อีกครั้งนะคะ ดูตามรูปนะคะข้อ 1 เราก็ใส่ดินค่อนกระถางประมาณ ห่างจากขอบกระถางประมาณ1 นิ้วครึ่งถึง 2 นิ้วนะคะ เมื่อใส่ดินร่วนแล้วเราก็โรยเมล็ดทานตะวันลงไปให้ทั่วเลยค่ะ 3 เมื่อเราหยอดเมล็ดพืชแล้ว เราก็ใช้ดิน โรยบนเมล็ด ราวๆ 1 เซนติเมตรค่ะ 4 ประมาณ 3 วันเมล็ด จะเริ่มงอกค่ะ 5 ทานตะวันต้นอ่อนเมื่อมีอายุครบ 7 วัน พร้อมเก็บเกี่ยวเหมาะสำหรับนำไปประกอบอาหาร โดยการตัด ที่โคนต้นค่ะ การดูแลรักษาผักสวนครัวในภาชนะ ก็คือ 1. การรดน้ำ 2. การพรวนดิน 3. การใส่ปุ๋ย 4. การป้องกันและกำจัดศัตรูพืช ค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะพานักเรียนปลูกผักสวนครัวนะคะ อันนี้ก็เป็นสวนครัวริมระเบียงที่บ้านครูนะคะ นี้ คุณครูก็ได้เพาะ ต้นกวางตุ้ง ต้นคะน้าไว้แล้วนะคะ อันนี้กล้า ของต้นผักที่พร้อมปลูกค่ะ ขั้นแรกของเรานะคะเรียนดู เราก็เอากาบมะพร้าวใส่ลงไปที่ก้นกระถาง จุดประสงค์คือเพื่อไม่ให้ดินไหลออก และทำให้เกิดความชุ่มชื้นกับต้นพืชนะคะ เมื่อเราใส่พอแล้ว เราก็เติมดินลงไปเลยค่ะ เป็นดิน สำหรับดินอันนี้ก็เป็นดินร่วนนะคะ แล้วก็ใส่ใบ ที่มันเปื่อยแล้วนะคะ ใบเก่าๆนะหรือใบพวกใบฉ่ำฉาก็ได้ค่ะ อันนี้เต็มแล้วนะคะ เราก็พร้อมที่จะปลูกนะคะ เราก็สามารถใช้ นิ้วของเรานะคะขุด หลุม ให้เป็นรู เสร็จแล้วเราก็เอาต้น กวางตุ้ง ถอนกวางตุ้งออกมานะคะ นี่นะคะ เราก็ เอาใส่ลงไปในดิน เราก็ประคองต้นให้ตรงนะคะ กดนิดๆ นี่จะได้ประมาณ4ต้นนะคะ ถ้าดินน้อยเราก็เติมนะคะ เติมดินไป เสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ วางในที่ที่รับแสงแดดนะคะ ต่อไปคุณครูก็จะตัดผัก นะ ผักกวางตุ้งให้เรียนดูนะคะ เราไม่ถอนนะคะ พอเราตัดแล้วเดี๋ยวเขาก็จะงอกขึ้นมาอีก ผักของเรางดงามนะคะ น่าทาน อร่อยนะคะปลอดสารพิษ เชิญชวนนักเรียนปลูกผักทานที่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ นักเรียนเห็นตัวอย่างการปลูกผักสวนครัวในภาชนะแล้ว ไม่ยากเลยนะคะ คุณครูก็มีงานให้นักเรียนได้ฝึกทำก็คือ นักเรียนปลูกผักสวนครัวในภาชนะ แล้วส่งคลิปให้ครูนะคะ ประโยชน์ของการนำเสนอผลงานด้วยคลิปนะคะ 1. นักเรียนจะได้ฝึกการใช้ภาษาฝึกพูด ฝึกการกล้าแสดงออก 2. ได้ฝึกทักษะในการทำงานอย่างเป็นขั้นตอน 3. ได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ประสบการณ์ตรง เกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืน 4. ฝึกความรับผิดชอบ 5. เกิดความภาคภูมิใจ 6. นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ก็ขอฝากให้นักเรียนนะคะ ในช่วงแห่งโควิดถ้าได้นำการปลูกผักไปใช้จริงๆ ปลูกที่บ้านจริง นอกจากเราจะมีผักสดๆ สะอาดรับประทานแล้ว เรายังปลอดภัยนะจากการบริโภคผักที่อาจจะมีสารพิษ การปลูกเองเราไม่ต้องออกไปซื้อข้างนอกทำให้ปลอดภัยและมีประโยชน์มากมายนะคะ คุณครูก็ขอจบการเรียนการนำเสนอบทเรียนงานเกษตรเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ